คืออย่างนี้คือเดิมอะผมเป็นคนตาตกแบบตกมาก มันเป็น character ไหมมันก็เป็น character นะ แต่คือนึกออกว่าหลังๆมาเรารับงานประเภทอีเวนต์มากขึ้น เวลาเรารีวิวสินค้าหรืออะไรเงี้ย มันต้อง fresh มันต้องตื่นนิดนึงไง มันเลยออกมาไม่สุด ผมก็เลยอยากทำตาสองชั้นนะครับ คือผมมาไปเห็นรูปนี้ คือรูปเนี้ยมันเป็นรูปที่คล้ายๆผมเลย รูปแรกคือตาตกเห็นไหม แล้วรูปที่สองอ่ะ คือเขาทำออกมาแบบธรรมชาติมากอ่ะ เราก็เลยแบบโอเค ต้องเป็นหมอคนนี้ เอาคนนี้แหละ เอาจริงผมว่าเจ็บน้อยกว่าทำจมูกหรือทำเลเซอร์หน้าอีก อันนี้พูดแบบจริงๆเลยนะ กังวลเว้ย เพราะว่ามันเสร็จออกมาดูดิ ดูสภาพตอนเสร็จดิ มันจะไปรู้ได้ไงว่าเสร็จออกมาแล้วมันจะดูดีวะใช่ไหม หุยอันนี้ผมนับถือหมอมากเลย คือเขาทำออกมาในแบบที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ เนี่ยมันออกมาแบบ คือแบบที่ผมอยากได้เลยเว้ย อย่างแรกเลยนะคือเรื่องบุคลิก คือผมรู้สึกว่าผมดู